มั่ว <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนทุกท่านนะครับผมที่รับชมนะปูเนาะปูสรธัญไม่ว่าจะทาง Facebook TikTok YouTube นะฮะ แบบโอ้ยพูดไวแล้วเกิน <laughs> แค่ขี้มูกแป๊บหนึ่ง นี่นะดีใส่นะเลย แบบฝึกหัดง่ายๆ งงๆ แต่ว่าจะช่วยให้เราจดจำโน้ตบนคอกีตาร์ได้ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยฝึกเรื่องของกล้ามเนื้อเรื่องของอะไรได้เนี่ยคราวที่แล้วนะปูทำไปแล้วในเรื่องของ chromatic ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น spider หรือว่า chromatic แบบ4ช่องแรกอะไรแบบนี้ ซึ่งไอ้เจ้าตรงเนี้ย มันไม่ได้มีจุดที่บ่งบอกว่าเฮ้ยช่องไหนโน้ตไหนมันคือเสียงอะไร โอเค รอบนี้เรามาคุยกันง่ายๆอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเริ่มจากโน้ต3เฟรตแรก ซึ่งเพื่อนๆทุกคนรู้จักอยู่แล้ว ส่วนใหญ่นะ ส่วนใหญ่ถ้าคนที่ยังไม่รู้จักก็ไม่เป็นไร ไม่ต้องไปคิดมากว่าเป็นเวรเป็นกรรมอะไร เราสามารถเรียนรู้ได้ สาย 6 สาย E สาย 5 สาย A สาย 4 สาย D G B แล้วก็ E อันนี้คือสิ่งสำคัญที่เป็นพื้นฐานของคนที่ฝึกเล่นกีตาร์ที่อยากจะต่อยอดอยากจะเรียนรู้ เฮ้ยจำตรงนี้ให้ได้เว้ย มันจะต่อยอดได้ คราวนี้สิ่งต่อไปที่ทำได้คืออะไร ไล่โน้ต3เฟรตแรกฮะ มีฟาซอนหรือว่า E F G สาย 6 ก็คือช่อง 0 1 3 ส่วนสาย 5 0 2 3 สาย 4 0 2 สายที่เอ้ยไม่ใช่เนี่ยสาย 4 0 2 3 ขอโทษทีกราบขออภัย <laughs> พูดไวไปหน่อย กลัวมันยืดยาดไงเลยพูดเร็วพอพูดเร็วก็พลาดพอพลาดแล้วก็โดนด่า แล้วแก้ไหมไม่แก้ไม่เทคอัดแม่งอย่างเงี้ยยาวๆไปโอเคสาย 3 เสียงซอนกดช่องที่ 2 เสียงลา แล้วก็สาย 2 ก็คือ 0 1 3 ก็คือเป็นทีโดเร ส่วนสายที่ 1 เป็นมีฟาซอนก็คือ 0 1 3 trick ของการจำก็คือเราจำแบบนี้ฮะสาย 6 สาย 1 สาย 2 เหมือนกันเลยก็คือ 0 1 3 0 1 3 0 1 3 เนี่ยเราจับคู่การจำนะครับก็คือ 6 1 2 กดเหมือนกันหมดเป็นเสียงมีฟาซอนทีโดเรมีฟาซอนคราวนี้สิ่งที่ต้องมาจำเพิ่มอีกก็คือจับคู่ฮะสาย 4 กับสาย 5 เป็น 0 2 3 0 2 3 มันก็จะเป็นลาทีโดมีฟาซอนเห็นไหมฮะถ้าเราจับคู่การจำแบบนี้เราจะจำได้ง่ายและสุดท้ายก็คือสายที่ 3 โดดเดี่ยวเดียวดายไม่มีใครครบก็คือ 0 2 เป็นเรื่องเก่าที่คุยกันมานานนมกาเลแล้วมันแบบว่า <laughs> พูดอีกทำไมก็ไม่รู้หรือว่ามึงไม่มีอะไรทำ <laughs> ไม่วันนี้จะให้มาทำแบบนี้กันนะครับผมโอเคหลังจากที่ สมมุติว่าเราจำได้แล้วว่าเอ้ย6สายเนี่ยมันมีโน้ตอะไรบ้างเราลองมาเล่นแบบนี้ฮะจับคู่ให้มันจับคู่ยังไงโอเคโดกับโด ฟอร์มคอร์ด C ครับผมจับคอร์ด C ไว้เราจะเห็นว่านิ้วนางเราอยู่ที่เสียงโดสาย 5 แล้วก็นิ้วชี้อยู่ที่เสียงโดสาย 1 โด ใช้วิธีการเกาเสริมเข้าไปเพื่อที่จะฝึกไล่นิ้วลักษณะนี้โด ถามว่าทำไง5กับ2แล้วเราจะดีดสาย2กับสาย3เนี่ยเป็น3 2 3 2ลักษณะนี้แบบนี้นะโด3 2 3แล้วเรจับคู่ฮะนิ้วก้อยจิ้มที่เรช่องที่3สายที่2แล้วก็สายเปล่าที่เหลือ3 2 3 2 3ไปมีเอานิ้วกลางขึ้นมาจิ้มที่ช่องที่2สายที่4แล้วดีดคู่กับสาย1มันจะเสียงมีคู่กันมี3 2 3 2 3แล้วพอลาปุ๊บ ไม่ได้ไปไหนนะเสียงลาเอเสียงลา เป็นก็คือ สาย5กับสาย3คู่กันครับก็เล่นเหมือนเดิม หรือจะเป็น3 2 3 4เอ้ย4ทำไมเรา3 2 3 3เอาใหม่นะลาทีลาทีแล้วทีเสียงที เอานิ้วกลางขึ้นมาสายที่5ช่องที่2ที3 2 3 2 3แล้วกลับมาที่โดก็คือจับคู่เหมือนเดิม ปวดหัวชิบหายบอกตรงเลยโคตรปวดหัวเลยแต่ค่อยๆฝึกไปฮะทำอย่างนี้ช้าๆทีละโน้ตทีละตัวไล่ขึ้นไล่ลง โด เร มี ฟาเฮ้ยเมื่อกี้ข้ามฟาไปนี่หว่า <laughs> เอ้ยฟาฟาฟาเมื่อกี้ข้ามฟากระโดดไปลาเลยฟาก็คือนิ้วชี้กับนิ้วนางนิ้วชี้สายที่1ช่องที่1นิ้วนางสายที่4ช่องที่3อ่ะเหมือนเดิมฟา3 2 3แล้วก็ลา เห็นไหมบอกแล้วว่ามันต้องเล่นผิดอ่ะขนาดทำคลิปสอนมึงยังเล่นผิดเลยแล้วใครจะเชื่อมั่นว่ามึงเล่นเป็น <laughs> ประเด็นคือไม่แก้ด้วย <laughs> เอาอีกทีนึงนะไล่โดเรมีฟาซอนลาทีโดแล้วไล่กลับนะครับผมโด เร มี ฟา เมื่อกี้ข้ามซอนไปใช่ไหมซอนอ่ะซอน <laughs> ซอนทำยังไงก็คือนิ้วกลางสายที่6ช่องที่3แล้วก็สายที่1ช่องที่3ลาไอ้ซอน แล้วก็ลา ที โด โคตรมั่วโคตรมั่วแต่ว่างงชิบหาย <laughs> แต่มันช่วยอะไรได้เยอะจริงๆนะครับผมที่น้าปูทำเป็นเล่นผิดเล่นถูกนี่เหมือนพูดแก้ตัวนะแต่ว่าอยากจะให้เอ๊ะ อยากจะให้แบบว่าเอ๊ะ เมื่อกี้มันมีอะไรพลาดไปหรือเปล่านะเอ๊ะ คือมีคำถามอะถ้าเรามีคำถามถ้าเรามีข้อสงสัยเราจะสามารถต่อยอดให้ตัวเองได้เข้าใจไหมไม่เข้าใจเรื่อง <laughs> คราวนี้เราจะเล่นให้ดูแบบไม่ผิดเลยโอเค one two three go โด เร มี ฟา ซอน ลา ที โด โอเคคราวนี้ไล่กลับโด ที ลา ซอน ฟา มี เร โด นี่ฮะจริงๆมันก็คือพื้นฐานเรื่องของ fingerstyle เบื้องต้นเราฝึกแค่นี้พอจำให้ได้ต่อไปเราอาจจะสลับเป็นโด มี ฟา ซอน ฟา ทีเร โด คือจินตนาการโน้ตสร้างโน้ตขึ้นมาในหัวแล้วก็ฝึกไล่ไปอย่างเงี้ยมันทำให้นิ้วเราเนี่ยไม่ถูกบล็อกให้อยู่ในจุดแบบว่าเดิมๆซ้ำๆซากๆพอมานั่งถามว่าโดอยู่ไหนเอางงต้องมาไล่หาตั้งแต่แรกอ่ะโดอยู่นี่เอ้ยโดอยู่นี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าเราฝึกลักษณะเนี้ยเหมือนกับ แตกแขนงความจำของเราหน่อยอย่าจำแค่เป็นฟอร์มอย่าจำแค่เป็น pattern เพราะแบบนั้นมันจะทำให้เราไล่ได้ก็จริงอ่ะ แต่พอถึงวันหนึ่งที่ต้องแบบว่าสลับกันไปปัจจุบันทันด่วนเฮ้ยเพลงนี้ซอนขึ้นก่อนเว้ยเพลงช้างซอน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 มีเรมีซอนโดกลายเป็นว่าต้องมานั่งไล่หาโดเรมีฟาซอนอ่ะซอนซอนอ่ะซอนอยู่นี่ซอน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 มีเรมีซอน โดอยู่ไหนวะโดอยู่นี่อะไรแบบเนี้ยมันไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่าเรามีโน้ตในหัวปุ๊บเฮ้ยซอนอยู่ไหนวะซอนซอนอยู่นี่ก็ได้เอ้ยหรือว่าจะเป็น ซอนอยู่นี่ก็ได้หรือว่าจะเป็นซอนอยู่นี่ก็ได้อะไรแบบเนี้ยหรือจะมาสูงๆเลยดูเหนือดูเทพมาเล่นซอนลึกๆอะไรประมาณนั้นโอเคอันนี้คือแบบฝึกหัดแรกไปฝึกกันก่อนแล้วเดี๋ยวคราวหน้านะปูจะพาไปแบบนี้ เอาผิดด้วย มันก็จะได้ทั่วคอ โอเค ไปซ้อมกันแล้วกันนะ <laughs> ถามว่าเมื่อกี้ที่ผิดขอโทษไหมไม่ <laughs> ไปละไปซ้อมกันมาสวัสดีครับ